สวัสดีครับ ผมอาจารย์อดัมแบรดชอว์นะครับ รู้ไหมครับว่าสิ่งที่ผมใช้ในการเลือกซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้าก็คือ ต้องมีฉลากประหยัดไฟฟ้าเบอร์ ห้า วันนี้เรามาดูกันดีกว่านะครับว่าฉลากประหยัดไฟฟ้าเบอร์ ห้า นั้นมีความสำคัญยังไงบ้างครับ การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยหรือกฟผส่งเสริมให้ประชาชนใช้ไฟฟ้าอย่างประหยัดและมีประสิทธิภาพ ผ่านโครงการฉลากประหยัดไฟฟ้าเบอร์ ห้า มานานกว่า ยี่สิบเจ็ด ปีตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก ถึงปัจจุบัน ซึ่งสามารถประหยัดพลังงานไฟฟ้าได้ประมาณ สามหมื่น ล้านกิโลวัตต์ต่อชั่วโมง และลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ได้ถึง สิบหก ล้านตันอีกด้วย คำว่าประหยัดพลังงานใช้คำว่า to save energy หรือไม่ก็ to conserve energy ก็ได้นะครับ อย่างเช่นมีหลายวิธีที่จะประหยัดพลังงานก็คือ there are many ways to conserve energy สังเกตนะครับว่าคำว่ามีในบริบทแบบนี้ไม่ได้แปลว่า have เราจะต้องใช้ there is อย่างเช่นมีวิธีเดียวทางเดียวก็คือ there's only one way แต่ถ้าเป็นพหูพจน์ก็ there are there are many ways มีหลายวิธีครับ ไม่ใช่ have many ways นะครับ ปัจจุบันมีผลิตภัณฑ์ประสิทธิภาพสูงที่ได้รับการติดฉลากรวม สามสิบเอ็ด ผลิตภัณฑ์ด้วยกันนะครับ และทุกคนรู้ไหมครับว่าผลิตภัณฑ์ที่มีฉลากประหยัดไฟฟ้าเบอร์ ห้า เนี่ยไม่ได้มีแค่เครื่องใช้ไฟฟ้าเท่านั้น แต่ก็ยังมีเสื้อเบอร์ ห้า ที่ไม่ต้องรีด และข้าวกล้องเบอร์ ห้า ที่ไม่ขัดสี รวมไปถึงผลิตภัณฑ์ที่ติดฉลากเบอร์ ห้า ล่าสุด นั่นก็คือจักรยานยนต์ไฟฟ้านะครับ คำว่า label แปลว่าฉลากนะครับ อย่างเช่นผลิตภัณฑ์ประหยัดพลังงาน ติดฉลากเบอร์ ห้า ไว้นะครับ Energy saving products have a number five label on them. ซึ่งคำว่า them ในภาษาพูดอาจจะกลายเป็นแค่ um นะครับ ใช่ครับ um on them ก็กลายเป็นแค่ on 'em on 'em หรือจะเป็นแบบสมมุตินะ บอกพวกเขาก็คือ tell them ย่อเป็นแค่ tell 'em โอ้โห แค่นี้ครับ tell 'em ฝรั่งมากเลยอะ ปัจจุบันทางกฟผ.ได้จัดทำมาตรฐานการประหยัดไฟฟ้าให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นไปอีกนะครับ เป็นฉลากประหยัดไฟฟ้าเบอร์ ห้า ติดดาว ทำให้มีเกณฑ์ระดับประสิทธิภาพพลังงานเป็น สี่ ระดับด้วยกันนะครับ คือเบอร์ ห้า มาตรฐาน เบอร์ ห้า หนึ่ง ดาว เบอร์ ห้า สอง ดาว และเบอร์ ห้า สาม ดาว โดยถ้าดาวยิ่งมากยิ่งประหยัดไฟได้มากครับ คำว่ามีประสิทธิภาพก็คือ efficient efficient อย่างเช่นเราควรจะพยายามสร้างนิสัยการใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพก็คือ we should try to create energy efficient habits สังเกตนะครับว่าคำว่า should ไม่ได้ตามด้วยคำว่า to ครับ ไม่มีคำว่า should to บนโลกใบนี้เลยนะครับ ต้องตามด้วยกริยานะครับ เป็น should try ควรพยายาม should go ควรไป we should eat ควรกิน เป็นต้นครับ จะเลือกเครื่องใช้ไฟฟ้าอย่าลืมเลือกที่ฉลากมีดาวเยอะๆ จะได้แน่ใจว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าของคุณประหยัดไฟมากขึ้นจริงๆครับ เดี๋ยวคราวหน้าอดัมจะพาไปพบกับผลิตภัณฑ์ล่าสุดที่ติดฉลากประหยัดไฟฟ้าเบอร์ ห้า นั่นก็คือจักรยานยนต์ไฟฟ้านะครับ อย่าลืมติดตามชมด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ